สบายดีจ้ะพี่น้องเมื่อนี้อันไปเสี่ยวเพิ่นพามาเบิ่งดินเบิ่งดดนเขาสิขายในราคาที่าอันนะพ่อฟังสบายดีพาเสี่ยวมาเบิ่งดินเนาะอันว่าอันยังก็เขาจะขายในราคาพ่อฟังเนาะเขาอันห่อนเงินแห้งเหมือนบอเฮ้ยซาวคุณซาวหนึ่งงานที่ไหนเนาะใบใบ ทางคนทางนี game, ่ยที่เฮ้ยเอ้ยหมอเอ้ยนี่บ่เออนี่เลยพี่น้องเนอะขึ้นเบิ่งไปนี่เลยจ้าดินเขาสีขายกับพี่น้องนีในรักแดนหลึกเศร้าคุณเศร้าเนาะแถวนาะเออแล้วแต่เขาสะเอาเงินบ่ เขาขายแบบนี้เลยเดิพี่น้องเดอนเลยเลิกแถวป่านี่มดนี่แถวเพื่อนอันแม่ของน้องแม็กเสี่ยวขอหน่อยเลยพี่น้องเออดินแคมทางเดิพี่น้องเหักทางนอยู่ในห้วยนะหอดคันนาผู้เด้อพี่น้องเพื่อนบอกอันนี้เพื่อนขายสุดเลยเป็นบอก อันเท่าไรราคามันคนสิคายฮะเทคุณเาวาเขาห้องสองหมื่นหเจ้าแทกเอาโลดเท่าคุณเาเสาคุณเาวไปส้่าคูณเทวานะสองหมื่นห้าด้วยพี่น้องันสี่สิคูก้าหมื่นโอ้ขั้นสี่สิบคูณสี่สิบเราม่นมาหาหมื่นเข้าสิรุราคาอยู่บอยเฮ้ยไปโตเอาเนาะไโตเอาโตเท่าไรโออคันเท่าว่าโตเท่าไรเทาก็บั้นโอเคเทากับ่ยาก มันกะดินขอบทองพี่น้องไ้ขอบทองบัดผูเข้าไปในในกูเลยสาวคุณสาวโอ้ดินงามเลยพี่น้องเบิ่งนี่เลียงกูมาติมอีกปลาเยงสัตว์นี่เซี่ยวเรียงสัตว์เลี้ยงแบนี่ได้เรื่องเนาะมาปลูกตู้อยู่นี่โหลดนี่เออแมนแมนแมอยู่นี่โหลดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อีกสบายเอาเลิกเติมผลเอาเท่าละน้อยแมนพี่น้องไอ้ดินงามอยู่เลยพี่น้องเลยเพียงอยู่เลยแล้วก็อยู่แค้มทางนี่ก็อยู่ทางหอมทางไห้ทางนากระเจ้าอะไรพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าดินไทยดินนาหักว่าเพื่อนคนนี่เขามาอยู่หลายแล้วอันนี้ก็อยู่ข้างๆในนะครับกับเพื่อนเซี่ยวเออเออเหรียญเซี่ยวคนนี้หละมีสองต้นนะพี่น้องเด้ออะไรไม่มีมีต้นนั่นไทยเออแล้วบุคลากรมั้ยนี่คืออันหนทางมาเหรอพี่น้องเลย พอเที่ยวได้ดอกของดินแถวนี้นั่นมันแบบว่าอันดินเพื่อนเสี่ยวเพิ่นนก็อยู่นี่เพื่อนคนนี่ก็เริ่มออกมาอยู่หลายนะดินอยู่แบบน,น,อ,นอกเมืองดินให้ดินนาผี่นนอกเออโตไปพูดนะเพื่อนคนบัด้หลายแมนมีอยู่สองตอนตอนนี้ค่ะอยู่มีมีหวยมีนาไม่นี่ค่ะลายอยู่อันนี้ก็ราคาสองหมื่นหาคือกันบอก สองหมื uhm. ่นหาอันนี้ก็สองหมื่นหา้ก็อยู่ข้างๆกับเพื่อนเสี่ยวเลยเพื่อนเสี่ยก็อยู่นี่อยู่แป็กกันพี่น้องเลยสองหมื่นหาเนาะเฮ้ยเนาะอันนี้ก็เนาะมันสิคายอยู่สองต้นของเบาเนาะตอนนี่ก็ขักอยู่นพี่น้องราคาเดียวกันเฮ้ยตอนนี้ฮะมันยังคูนยังไ่มีบอก่เช่าคูนเช่า ผูตี้กันว่าอยงนั้นเขาก็ต้องได้ซื้อคอนพุ่นผู้ตีนี้หนิคือว่าคุณเก็บมันสามมื้อเฉยๆไปสิรีห้าพันบาทหนึ่งไปหาชายดดินมันบริบูรณ์เลยหนาวนะดินแมนแมนแมนดินพ่นสีขายมีอยู่สองตอนแล้วก็ตอนแรกกันนี่ก็คืออันตอนที่สองราคาเดียวนะพี่น้องใครสนใจก็ทักเสร็จมาได้เลยจ้าทางทางเฟซบุ๊กของแม่น้อยแฟมิลี่นะพี่น้องเด้ออันนี้เคลื่อนเสี่ยวนี่ใกล้กันอันากาศเคลื่อนคนพี่น้องไว้หนิเด้ มีเถื่อนคนมันอยู่ซานเมืองแถวนี่ฮะนี่อันนี้ลังคาเถือนคนอ่านเอไม้เล่าลายลิเซียวขอซสือํำเราเมื่อแกงมีบ่เบิ่งด้วยเปลาะเบิ่งก็ด้วยมีบ่แหนงหนึ่งมันนี่กันเนาะคือบมีมันบ่เกิดได้เฮยมันบ่เกิดใดมันแห่งเลยมันบ่มีขันหดดูดูนี่ออกได้นี่หดหน้าเลยมีเอาไม้ เออหัากัสิหักวังใดนี่อ้ายายาจะป้าะขอโสคอลาเพิ่มลอืมสิมาขอโชคอลาเพิ่มลเอือนเสียวผลเบ่งผลแยงผลพวกปลกหักษาผลกระยาข้ามคูนได้คูนเพิ่มผลผนโผล่หเชียวพลเห็นเราถูกเราแยพี่น้องเลยผลมากก็ได้จับหลังคาได้จับแพร่ไว้วังหน้วก็เลยผเล่อยเข่าความพันมาโผล่ไาย หนาวปะลูกมาหน่อยบ่น่ะเออเริ่มหนาวเลยนะลูกเนาะบรรยามพ้นกันได้จ้าพี่น้องเฮากันได้พี่นอนที่แนนหัวมืดเหมือนบ่เปียกมืดอืมอันนั้นอันไหนอืมได้หัวแล้วอันนั้อันนั้ีแล้วนะฮะอ่าอันตัวไหนเห็ดไหนฮะ นี been, ่แล yeah, ้วลายเสียวครับว uh, ันทีเห็นกันนี่เชียวพันเอาแต่งเปิดประตูออกมาห้องหนามือินควานี่ให้ประตูตัวนี้นี่เออกระแนวมาแล้เลยเอาประตูนี้อีกนี่อือตรงประตูอีกกันได้ก่ะแมนเงินควัวห้องหนามแล้วเอาเอาหมู่บ้านเนี่ยน้องแก้วถือหมายเลขหมู่บ้านนี่ล่ะ บอถือซ้ื๊มันก็บอกอยู่ว่าให้อันให้ซื้อเด้อเสื้อกับสิงวะผ่าบริษัทผ่าออกอรีขมือนะเนาอหน่อยมันออกอันนี้มันมันออกเลยได้ซ้ามันออกอันเก่าอีกเนาะเขาก็เลยบริษัทเลยอันเมื่อนี้เขาเชยมาแก่ตัวเดยจากพี่น้องเด้อเสี่ยวสิพาเห็ดเพิ่นเอาสูบนี่มาอันนมาจุดเอากระโหมาลุ่นกันเหล็กลาวมะแรงพี่น้องแม่บุญรุกอ่ะเอาเอาล่ะโอ้ยน้ำปักเอาอย่างบอกแก อ uh huh. mm hmm. ู้เลเอาไปแจ้าู้เละค่อยว่าเนาะไอ้ของครบเงินก่อนที่จาททนางเที่ยวกระหนีนักปากมองหมดเพื่อนกระโบท่านเพื่อนกระโบท่านแล้วนี่เขาแห้งชิมาม่าเพื่อนมางช่าเขาชิมาม่าเอาเลยเอาคือว่าสันหงายโมคือว่าสันยังไงติดนี่เขาหนี่หาหกละนี่เขาชิมาม่าเขาเพื่อนนี่ของเจ้าหัวไหน เอเวีอยร้านข้าวไร้ข้าวไร้ขาวไราข้าวไร้ข้าวไร้ข้านไล้ข้าวไร้ข้วเร้ข้าวนร้ขาวไร้ข้าว่ข้าเล้าวไร้ข้าวไรงข้าวไล้ข้างไร้้าวไร้ข้าวไร้ข้าวไร้ขบาดไร้ข้าวไร้ข้ายแล้จ่าวไร้าวไร้ข้าวไร้ข้าวนี้ข้าไร้ข้าวไร้ข้า้าว้าวไร้ขนรข้ร้ขนาวไร้น้าวข้าไร้จ้าวไร้อ้าวร้ข้าวไร้เอาวไเข้าวเอา เอาแล้วแต่ตู้ได้เหรคนอยู่ในชายหาเอาชันแน่ในการชันแนเฮ้ยกินกูจะมีแห้งมาพกลนี่แหละพอ่ากนขอลงขอลายดราขอยแต่ใชนี่บบคงวิทยากูจะหางกนประจำวันคิดประมูรุ่นล่าเขาเดียวกระท้ายเลยอน้อยอลีบอกแวกระตายลยด้ลูม้เวมีดค่วันเราคงน่ะกัยังตายเลยได้หมบมาเยอนพวกเก้วแห้งมันดีแล้วเอ้ยพวกเจ้าแห้งกันอยู่น้อยก็คอยอีกแล้วเอหารอีแม่ตคอยกัน แต่ชิ้นแล้วหนาะเนาะอันนี้กระคนหักคนแพงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กระน้องหักสบายดีเพคนก็ว่าเพคนเห็นเพคนกระแลนมาเอ้ยเอ้ยว่าเฮงเลยได้บริโภคกันเนาะหลายปีเนาะละเนาะตั้งแต่ยังน้อยๆเพื่อนเนาะละเนาะเห็นเข่ากันยังน้อยๆแดงๆสิเข่าชิบะเนาะไรจ้ะไปไปไปเพื่อนชิเลอร์มีที่เด้อพี่น้องเด้อไปเสียวห้องกันกำลังเริ่ม เริ่มวิธีเลยพี่น้องเด้อเสี้ยวกะมาคอศกใส่วิจนาอันคิดนี้กันเลยก็ต้องขอโทษขออภัยน้เด้อ่กนจ้ด้จะดอนจะปาจะเขาจะทินจะทานเบุดเฮ้ด่าเฮ้ยซาจะูบุพาน่แหละสามคนนหเสี้ยวเฮนะเปนได้กด้ลาดนะถูเปมขาขอได้เล่าให้พูนให้พายเนาะขอให้ตกงแล้บให้ปิดให้บัง อกคันได้แล้วก็สิให้อันมีมีเหล่าให้ไก่ตัม่าก้ายมังม่เก้าวยางมาถวายให้เลยนี่นาวแดง้อนี่เด้อบได้คุณก็มาให้มาถวายโซ่ลาบเล็กลาวเลยพี่น้องเด้ออันคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออาไปนำพี่น้องโค้ตโคเฮงได้นีได้ เพิ่งมาเพิ่นฟ้ามาขอโศกขอเฮงพี่น้องมีอย่างไรมีขันหามีน้ำแดงมีถูกมาใจนี่แหละมาขอนี่แหละนำเจะปลาเจ้าเขาเจ้าดินเจ้าดอนนี่แหละเห็นอะไรขอโศกขอหลักทุกอย่างป้างมองนี่แหละเห็นอะไรสีฮงสีเฮงใี้สุดไม่สวยนี่แหละซ่ารอรุ่นทวยน้ำกันนะพี่น้องรอรุ่นอันว่าถูกพามาออกมาไหมเนี่นวใดเนี่ยไหนน้องพี่น้องไปก็ตั้งใครนี่แหละ ่ขันหานี่เลยว่าแม่นได้บ um, ่เป็นหยังดอกเงินเช่าคันธุบ่มีว่าอันชื่อเลขอันซั่นเด้คนสุดท้ายมาเฮ็ดได้ได้อุ้มลูกแดงๆเนาะติเาอุ้มนี่อันนี้ก็ถึกอยู่นําเราบ่ถบ่ลาเขากถึกเอก2,000บ่กบ่ซื้อหลายเงินน้อยเนาะเอ้แม่งก็เบื่อแล้วแม่งก็เบื่ออีกอีจอนว่ากูสิปีนขึ้นกบมึงอัน3ฮแม่งก็เบื่อเรียนกันนั่งแต่6:00น7:00นอีก่ เราเลี้ยงกันเลยเนาะค่มันร้องปนีกรุงศรปีนขึ้นกมังมหวดกรุงมึงทึบบ่อะไรบ่นวันนั้นอ่ะมันละึกตัวช่องสามพันเนาะเปิดมาพ่อกันพี่น้องเฮียเฮือนนั่นเพื่อนกันอยู่ข้างๆกันนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเฝืนกันได้อันกู้จักกันตั้งแต่ยังเน้นน้อยนอร่าเนาะแป้งงวดเลี้ยงฝืนไทยน่ะคขนวมหนักสุ้ลิ้นเลกันแล้วลุยแล้วแป้งงวดมะลุยแล้วแป้งงวดเลี้ยงเลยอันไห้ได้บานละพันช่องพัน ได้โบเซียทามันมีเด็ดข้ากันอันนี้กระเทืกนําอระเทืกนําเลยเลยเนี่ยอันนี้ก็ได้ถือเราก็ะซื้อเรากระห้ยสูบหาลาบน้ำเนาะได้วานเนี่ยจะคือบุบเซียวันนี้ได้ชนาวมันออกเลยคือจะว่าอะไรน้อยมันออกในวันที่16เออมันออกได้เหล็กเสือเขาเลยโบเซียชูโนกบัวร่าพันธ์นะเขาพัดคนซื้อพคนบาบอกโบมีเงินพันบองมูซื้อสิน่ะคือโตว่าสนี้แล้วเขาบบมีเงินก็บอกเลยบุญเขาบบมีเขาก็ได้บอกว่าอีู่จะนั่งเต้นคือกันนั่นแหละเนาะบุญบบบมมีีุญ มานั่งลิ่มันเบิดมืานนี่มันกบอกว่าเยเสือับแล้วเออวันที่16มันก็ได้เฮยอจักเป็นหยังเองว่าตงเสือกับสิงมน่เฮาเลยอยู่ซื่อๆเนาะยบุญเฮาอ่าบุญเฮามันบ่มีเลเว้าง่ายซะคบุญมีนะเพิ่นบ่อยากให้บ่เพิ่นบ่ดภัยมื้อนี้เอ้าขอ3โตตรงๆมื้อนี้เว้ากับลูกชายได้มาแล้วบ่แล้วพี่น้องแล้วันอยากได้ทางให้คนเบเอเออันถลายนี่ว่า937ติ มังจะวาออเ้อยู่ในใจเอาเออเด้าเฮาว่าเลข3 3393มาแล้ว3 7นั่น7ก็ก็ว่า7บ่เออหาาล7ก็1นี่ะเอาบง77ให้แจ้งเด้อให้แจ้งแงมุมพ่น7เออบ่แม่นเลขลิ้นเนาะบ่ให้อเพิ่นว่าเราให้กตด้เลขลิ้นแม่นแหละนบ่แม่น937เลขลิ้นอ่ะเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งนํากัน ข้าวสามเจ็ดบอแจ้งแจ้งจอมเนี่ยจอมหน้าออกเน่ยเห็นเห็นนี่หน่อยสัดเ์กนเลยล่ะนี่หน่ยเลยกินจ่ายเลยป่ะบันีดก็้จ้าถูกไอมีโชคมัมีลาบผิดพลาดประการใดกไหมแม่น้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะเลยจ้าถ้า่าผิดพลาดประการใดกันลาบไปก่อนจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับช z o o งแม่น้อยแฟมิลี่เลยจ้าบ๊ายบาย